น้องที่รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาต้มต้มยำปลาน้ำใสปลาทับทิมกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีปลาครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดขอนบ้านเฮาพี่น้อง ก็จะมีข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมหอมสด มีมะเขือเทศด้วยค่ะสามลูกนะคะ แล้วก็จะมีพริก ชี้ฟ้าสามเม็ดนะคะ มีต้นหอมผักชีค่ะ ผักชีฝรั่งผักชีจีนนะคะ ดับคาวค่ะ ก็จะมีพริกเผานะคะ ต้มยำพริกเผานะ น้ำใสนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ มีมะนาวสองลูกนะคะ มะนาวสองลูก มะนาวจากสวนนะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาผงนัวนะคะ เกลือค่ะเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้อาหาร ทุกอย่างต้องใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะ หนึ่งลิตรค่ะไปต้มไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหั่นของนะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะไปต้มไว้นะคะ เราก็มาหั่นหอมนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ หั่นแค่นี้พอ ไม่ต้องยาวมาก ก็หั่นมะเขือเทศต่อนะคะ หั่นข่าต่อค่ะ ข่านี่ข่ากลางๆค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ตัก ตะเคียงค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราไปต้มกันค่ะ แล้วก็เทเครื่องลงทุกอย่างนะคะ เครื่องต้มยำค่ะ เทลงเลยค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ เกลือเกือบช้อนโต๊ะนะคะ เกือบถึงไม่ถึง ช้อนโต๊ะอ่อนๆค่ะ ผงนัวเกือบถึงครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ แล้วก็เอาพริกเผาลงไปนะคะ พริกเผาลงไปค่ะเพื่อนๆ นำเห็ดลงไปนะคะ พอหม้อเดือดเต็มที่สมุนไพรมัน เริ่มออกแล้วก็แล้วก็เอาปลาลงนะคะ เอาปลาลงอย่าไปคนนะคะ <coughs> ประมาณห้านาทีเพื่อคนค่ะ ให้ปลาสุกก่อนนะคะ ไม่งั้นจะคาวนะคะทำกับข้าว คุณทำไม่เข้าใจนี่ไปคนปลาเละและคาวใส่หม้อ เอาเอาปลาวางลงเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ห้านาทีนะคะ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ มะนาวสองลูกนี่เราจะใส่หมดเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลูกเขากำลังดีเลยสองลูกใส่หมดเลย ไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ ถ้ามันอ่อนเปรี้ยวเราก็ใส่มะนาว คนก็ต้องค่อยๆคนค่ะเดี๋ยวปลาก็จะเละนะคะ ชิมดูก่อนค่ะเพื่อนๆพอเราปรุงมะนาวแล้วเราก็ชิมดูนะคะ พอดีค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวนำค่ะ พอได้รู้แล้วเราก็เอาผักลงนะคะ เอาเครื่องเคียงลงค่ะ อร่อยมากค่ะ เปรี้ยวนำเผ็ดนิดๆนะคะ เกลือเกือบช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆผงชูรสนิดนึง ผงนัวเนาะ แล้วก็ น้ำตาลช้อนโต๊ะนะคะกำลังดีมะนาวสองลูกนะคะ น้ำนี่ก็ตอนแรกใส่ไปลิตรหนึ่งมันน้อยก็เติมไปอีกประมาณตีสนามนี่ลิตรครึ่งนะคะ แล้วแต่คนชอบมากชอบน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะไม่ยากค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ